ถ้าปรับตัวแปรต้นผู้สมัครมันง่าย ซึ่งตอนนี้ผู้สมัครของประชาธิปัตย์ถูกดึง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 ลุมถึงไม่ใช่ดึงอ่ะลุมถึง ออกไปเกือบหมดละ หรือตัวดีๆก็มีแต่คนเก่าๆแก่ๆที่เหลือก็เป็นส่วนมากก็อยู่มาก่อนอยู่มานานขาใหญ่ขาโจที่ตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์เล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ เพราะใช้ชุดความคิดเหมือนเดิมกลยุทธ์แบบเดิมวิธีการคิดแบบเดิม นะฮะ ถ้าเดินแบบนี้โอกาสก็จะแพ้สูงนะฮะการปรับกลยุทธ์ต้องเริ่มต้นที่ rebranding นะส่วนจะ rebranding ยังไง คอยดูแล้วกัน คุณอภิสิทธิ์กลับมาดีขึ้นไหม ผมเห็นด้วยนะคุณอภิสิทธิ์กลับมา แต่คุณอภิสิทธิ์กลับมาจะทำให้คะแนนนิยมมันพุ่งพรวด หรือไม่ไม่แน่นอนแต่มีวิธีไม่ยาก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองอย่างพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งตอนนี้ก็พยายามจะพลิกเกม เอาคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะครับมาช่วยในการหาเสียงฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะ พี่ตีสาธิตปิตุเตชะ นะฮะแม่ทัพใหญ่ ภาคตะวันออก ก็เปิดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
เท่านั้นเอง
ขั้นตอนการตัดสินใจของอาจารย์จะนานไหมคะ
ส่วนตัวอาจารย์ตัดสินใจทางการเมืองของอาจารย์ยังไงคะที่
ขั้นตอนการตัดสินใจ
อะไรนะ
วางแผน
ของอาจารย์จะนานไหมคะ
ก็ผมต้องฟังท่านหัวหน้าก่อนนะครับว่าท่านมี แนวคิดอย่างไรนะครับแล้วก็ คาดหวังอะไรนะครับจากการที่จะให้ผมไปลงสมัครรับเลือกตั้งแต่อย่างไรก็คงต้องฟังเหตุฟังผลกันก่อน
แล้ว ส่วนตัวของอาจารย์เองเนี่ยการเลือกตั้งครั้งนี้อาจารย์อยากอยากลงไหมคะความคิดส่วนตัวของอาจารย์นะคะ
คือ มันไม่ใช่เรื่องความอยากนะจะลงหรือไม่ลงจริงๆก็ทุกคนก็ทราบว่า
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ทำ อาชีพนักการเมืองมาตั้งแต่ต้น แล้วก็ ทำงานสภาแบบจริงจังแล้วก็ชอบงานสภา ครั้งที่แล้วต้องลาออกมาก็เพื่อ รักษาคำพูดแสดงความรับผิดชอบนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งที่จะเป็นปัจจัยก็จะต้องอยู่ที่ว่า เราคิดว่าเราทำประโยชน์ให้กับส่วนรวม ซึ่งก็หมายถึงทั้งประเทศแล้วก็หมายถึงพรรคด้วยเนี่ย ด้วยวิธีการใดจะเหมาะสมที่สุดนะฮะผมไม่ใช่เรื่องความอยากผมเป็นเรื่องว่าเราต้องพิจารณาว่าเราจะทำตัวให้เป็นประโยชน์กับส่วนรวมมากที่สุดด้วยวิธีใดอย่างไร
อาจารย์คะแต่มาเที่ยวนี้เนี่ยโอกาสที่จะเป็นจะเป็นรัฐบาลเนี่ยมันก็ไม่ไม่ง่ายในส่วนของอาจารย์
แต่เหมือนกับว่าสมาชิกเองเขาก็อยาก
เป็นไม่เป็นเป็นไม่เป็นรัฐบาลมันมัน
เองเนี่ยถ้า
ไม่ได้เป็นปัญหานะครับเพราะว่า ผมก็พูดเสมอว่านักการเมืองพรรคการเมืองที่เป็นอาชีพเป็นสถาบันเนี่ยต้องพร้อมที่จะเป็นทั้งรัฐบาลและพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้าน แล้วก็การทำงานของทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านอย่างเข้มแข็งเนี่ยเป็นประโยชน์ทั้งสิ้น กับกับส่วนรวมเพราะฉะนั้นมันไม่มีเงื่อนไขเรื่องว่ารัฐบาลฝ่ายค้านหรืออะไรนะครับมันเป็นเรื่องที่ว่า เราต้องพิจารณาว่าตัวเรา มีความคิดความอ่านอย่างไรแล้วก็ แนวทางในทางการเมืองของพรรคเป็นอย่างไรนะครับสถานการณ์การเมืองการเลือกตั้งเป็นอย่างไรแล้วเราจะทำประโยชน์ได้ดีที่สุดคือด้วยวิธีไหน
ไม่ติดว่าต้องเป็นรัฐบาลอย่างเดียวใช่ไหมคะอาจารย์
แต่เหมือนว่าสมาชิก
ไม่ผมไม่ไม่ไม่เคย ยึดติดกับเรื่องรัฐบาลฝ่ายค้านอยู่แล้วนะครับ
อาจารย์ก็เหมือนว่าสมาชิกเองก็อยากให้อาจารย์กลับมาช่วยหาเสียงเพราะอย่างน้อยก็เป็นคะแนนสร้างความเชื่อมั่น
คือผมผมเป็นสมาชิกพรรคนะครับเป็นสมาชิกพรรคผมก็ต้องสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือพรรคอยู่แล้ว
ลงไม่ลงยังจะช่วยพรรคอยู่ใช่ไหมคะ
แสดงว่าถึง ลงไม่ลงพรรคทำหรือไม่ทำพรรคอาจารย์ก็พร้อมจะมาหาเสียงช่วยในการเลือกตั้งใช่ไหมคะ
คือผมผมผม ผมผมก็สนับสนุน ช่วยเหลือพรรคนะครับแล้วก็บุคคลหลายคนที่ทำงานร่วมกันมาหรือผมคิดว่าเขาจะเป็นประโยชน์ กับบ้านเมืองก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ครับมันไม่ต้องมามีเงื่อนไขว่าผมจะต้องลงสมัครหรือไม่ลงสมัคร
การเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคอาจารย์น่าเป็นห่วง
เอ่อก็คงแข่งขันกันสูงมาก นะครับเพราะเราก็เห็นอยู่แล้วว่าการแข่งขันสูงขนาดไหนนะครับแล้วก็เข้มข้นขนาดไหนนอกแต่ว่าการเลือกตั้งก็ต้องเหนื่อยทุกครั้งนะครับไม่มีครั้งไหนไม่เหนื่อย
อาจารย์ประเมินไหมคะกับสถานการณ์ปัจจุบันของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะทำให้สจะทำให้ได้สสมากขึ้นกว่าเดิมตามเป้าที่ตั้งไว้ไหมคะว่าพรรคก็ตั้งเป้าว่าจะได้สสมากกว่าเดิม
ผมก็ผมก็ต้องประเมินจากข่าวสารที่ได้รับนะครับแต่ว่าผู้บริหารเป็นผู้ที่จะกำหนดแนวทางยุทธศาสตร์แล้วก็ดูผู้บริหารก็มีความมั่นใจ
อาจารย์แต่ว่าถ้าอาจารย์ลงสมัคร รวมทั้งถ้าได้ลงเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยมันจะช่วยดึงคะแนนได้มากกว่าไหมคะหลายคนก็ตั้งข้อสังเกต
มัน ก็แล้วแต่คนจะวิเคราะห์นะครับแล้วแต่คนจะวิเคราะห์
การแถลงข่าวฮะ รัฐมนตรีสาธิตเนี่ยก็ยืนยันว่ายังคงอยู่พรรคประชาธิปัตย์ต่อไป นะครับ แต่การอยู่พรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็คะแนนนิยมของพรรคก็กำลังตกต่ำลง นะครับเรื่อยๆแล้วก็ เรียกร้อง นะครับเสนอแนะ ว่าจะต้องมีการเชิญ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลับมานะปลุกกระแสของพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็เชื่อว่า นะครับจะทำให้พรรคประชาธิปัตย์มีคะแนนที่ดีขึ้น และก็ยอมรับว่าพรรคประชาธิปัตย์กำลังเข้าสู่ขาลง ซึ่งตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ สื่อก็มีการวิจารณ์ว่าหัวหน้าก็ไม่มีบารมี คะแนนนิยมก็ตกต่ำลง นะครับโอกาส ที่จะต่ำสิบ ก็เป็นไปได้สูง นะครับแม่ทัพที่มีอยู่ก็ไม่มีกำลังเพียงพอ โดยเฉพาะคุณนิพนธ์ปรากฏว่า ถูกปปช.ชี้มูล นะครับดีลาออกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก่อนแต่ก็ส่งคนของพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละ ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแต่ไม่สามารถทำอะไรได้ทำให้ประชาธิปัตย์ตอนนี้ ค่อนข้างจะอาการสาหัสเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์ถ้าประชาธิปัตย์ยังคงเป็นแบบนี้ นะครับอย่างที่ผมเรียนไว้ ใครๆก็รู้เหมือนกันหมด นักวิเคราะห์นักนักวิเคราะห์ทั้งหลายก็พูดเหมือนกัน ผมนี่สังเคราะห์ผมบอกว่าแต่ต้นนะเดินเกมแบบนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองประชาธิปัตย์ต่ำสิบ โอกาสจะได้เขต นะฮะเต็มที่ ก็จะมีที่ภาคตะวันออก นะครับที่ระยอง ที่โคราช ส่วนที่เหลือแม้กระทั่งบ้านคุณชวนนี่ลิบปรีเลยนะ ลิบปรี นะครับจะมีบ้านคุณชวนเข้ามาหน่อยละที่โอเคมีที่จะได้สสเขตส่วนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย นะฮะเรียนให้ทราบว่าคงน้อยมากรวมแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ย โอกาสต่ำสิบสูงมากเลยนะ ทำไมอ่ะเออกล้าพูดได้ไงอ่ะอ่ะผมเล่าหุ้นส่วนให้ฟัง ถ้าใครจำได้ตอนการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมบอกอธิบายผมพูดว่าการเดินกลยุทธ์ทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์ตอนนั้นคุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรค นะครับ ก็ปรากฏว่าครบวาระคุณอภิสิทธิ์ก็ลาออกลาออกแล้วผมบอกคุณอภิสิทธิ์กลับมาเนี่ยรับรอง คุณอภิสิทธิ์ชนะได้กลับมาเป็นหัวหน้าพรรค แต่พรรคจะแพ้การเลือกตั้ง พอพรรคแพ้การเลือกตั้งผมก็บอกล่วงหน้าคอยดูนะเดี๋ยวคุณอภิสิทธิ์ก็ต้องลาออกคุณอภิสิทธิ์ก็ลาออก แล้วก็มีคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ขึ้นมา จากนั้นเป็นต้นมาพรรคประชาธิปัตย์แตกกระซ่านกระเซ็นหมด ไม่เหลือเลย มือดีๆคนดีๆ ไปหมด ไปอยู่พรรคอื่นหมด เพราะเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผิด คุณอภิสิทธิ์ตอนหลัง คุณพ่อ เสียชีวิตซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุขมาก่อนเนี่ยเสียชีวิต นะก็มีการเชิญ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่เคยปราศัยในช่วงหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยโจมตีไม่เอาประยุทธ์ไม่เอาเผด็จการโน่นนี่นั่นเนี่ย เข้าไป เป็นประธานในงานศพของพ่อคุณอภิสิทธิ์ คุณอภิสิทธิ์ เคยเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำ พระสมัยสุโขทัยอายุประมาณกว่าเจ็ดร้อยปีไปถวายพระเจ้าอยู่หัว นะฮะนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้น เกมการเมืองตอนนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ ถ้าคุณอภิสิทธิ์กลับไปพรรคประชาธิปัตย์จะทำให้พรรคดีขึ้นไหมดีขึ้น มากไหม เล็กน้อยก็ได้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำให้พรรคประชาธิปัตย์ชนะการเลือกตั้งจนเป็นรัฐบาลเลยไหมบอกเลยเป็นไปไม่ได้ นะเป็นไปไม่ได้ แล้วจะทำให้พรรคประชาธิปัตย์ได้มากกว่าสิบเสียงไหม นะหรือต่ำสิบไหม มีความเป็นไปได้สูง แต่ไม่มาก นะครับถึงห้าสิบไหมยาก ยากเลยที่ผ่านมาผมเคยบอกแล้วว่าพรรคประชาธิปัตย์ต่ำร้อยคอยดูดิ ในการเลือกตั้งคราวที่แล้วก็ต่ำร้อยจริงๆนะครับ แล้วจะทำยังไงอ่ะเออประชาธิปัตย์อยู่ในสถานการณ์แบบนี้แฟนคลับประชาธิปัตย์ว่าเอ๊ะเป็นแบบนี้ประชาธิปัตย์ควรจะทำยังไง rebranding สร้างภาพลักษณ์ขององค์กรใหม่ เริ่มต้น ยุทธการนี้ แล้วก็วางเข้าสู่ยุทธวิธีตุ๊ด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  อยู่ที่ชั้นความคิดของผู้นำแหละ เข้าใจไหม นะอยู่ชั้นความคิดของกรรมการบริหารแหละ เข้าใจกลยุทธ์ rebranding ไหม ถ้าเข้าใจกลยุทธ์ rebranding <coughs> นะ ก็จะสามารถดึงกระแสของพรรคประชาธิปัตย์กลับมาได้ แต่ถ้าไม่เข้าใจ <coughs> rebranding เหมือนพลังประชารัฐทำอยู่ตอนนี้ ป้อมลุงป้อมเจ็ดร้อยเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จ หลักของทักษิณ ใช้กลยุทธ์ครอบครัวเพื่อไทยใช้วาทกรรมแลนสไลด์พลเอกประยุทธ์ ใช้ยุทธการ ชาตินิยม ประชาธิปัตย์มีจุดแข็ง เสียดาย นะฮะ ผมก็ยังไม่เห็นนะ ว่าคนในพรรคใครจะสามารถปรับกลยุทธ์ ตัวแปรต้นได้ ถ้าปรับตัวแปรต้นผู้สมัครมันง่าย ซึ่งตอนนี้ผู้สมัครของประชาธิปัตย์ถูกดึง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 ลุมถึงไม่ใช่ดึงอ่ะลุมถึง ออกไปเกือบหมดละ หรือตัวดีๆก็มีแต่คนเก่าๆแก่ๆ ที่เหลือก็เป็นส่วนมากก็อยู่มาก่อนอยู่มานานขาใหญ่ขาโจที่ตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์เล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ เพราะใช้ชุดความคิดเหมือนเดิมกลยุทธ์แบบเดิมวิธีการคิดแบบเดิม นะฮะ ถ้าเดินแบบนี้โอกาสก็จะแพ้สูงนะฮะการปรับกลยุทธ์ต้องเริ่มต้นที่ rebranding นะส่วนจะ rebranding ยังไง คอยดูแล้วกัน คุณอภิสิทธิ์กลับมาดีขึ้นไหม ผมเห็นด้วยนะคุณอภิสิทธิ์กลับมา แต่คุณอภิสิทธิ์กลับมาจะทำให้คะแนนนิยมมันพุ่งพรวด หรือไม่ไม่แน่นอนแต่มีวิธีไม่ยากเลยขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ทุกอย่างก้าวที่พระองค์ทรงก้าวพระบาท ทุกหยดหยาดพระเสโทที่รินไหล เพื่อฟ้าเพื่อดินหรือเพื่อใคร หากไม่ใช่ เพื่อคนไทยเพื่อปวงประชา ต่อจากนี้เราจะก้าวตามรอยพระบาท จะไม่คลาดขยาดกลัวความชั่วช้า ก้าวไปทำแต่ความดีมีศรัทธา ก้าวยังกล้าไปด้วยกันไม่หวั่นไหว แผ่นดินไทยคงร่มเย็น เป็นสุขกว่านี้ ถ้าน้องพี่ ทุกหนแห่งร่วมแรงร่วมใจ ก้าวไปตามรอยพระบาทตลอดไป เทิดทูนองค์พระภูมิพลไว้ตลอดกาล ถึงวันนี้จะไม่มีพระองค์อีกแล้วแต่ยังทรงเป เป็นดวงแก้วสถิตเพลิดเพลวอยู่ในหัวใจ ขอปฏิญาณจวบจนวันชีพสลายก้าวตามรอยพระบาทไปเพื่อแผ่นดินไทยเพื่อพระราชา ขอปฏิญาณจวบจนวันชีพสลาย จะก้าวตามรอยพระบาทไป เพื่อแผ่นดินไทย
ถ้า ไม่สามัคคีกัน ไม่ปรองดองกัน ประเทศชาติล่ม เมื่อล่ม เราจะไปอยู่ที่ไหน
เพื่อพระราชา